สาธุ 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 สายบุญทิพย์วิมานสวรรค์กัลยาณมิตรนะคะ ทุกท่านนะคะ ร่วมอนุโมทนาบุญกับน้องนายได้เลยนะคะ ขอให้บุญนี้ ให้คล้องระฆังตีโด่งดังไปถึง สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน พระพรหมพระอินทร์ ท้าวเวสสุวรรณ องค์พญานาคราชทั้งสี่ตระกูลเก้าตระกูล นาคีนาคาพิภพแห่งเมืองบาดาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาแผ่นดินไทยและ อยู่ในปวรพระพุทธศาสนามีพระแม่ธรณี พระแม่คงคา พระเพิง พระไพร พระพิรุณ เทพเทวดาอากาศ เทพเทวดาวิมานดิน และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาธาตุทั้งหลายดินน้ำลมไฟทั้งหลาย เทวดาประจำตัว เจ้าที่เจ้าทางที่บ้าน เจ้าที่เจ้าทาง ที่ปกปักรักษาดูแลบ้าน และเทวดาที่ปกปักรักษาทุกคนในครอบครัว และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งบนบ้าน และหิ้งพระ ห้องพระ รุกขเทวาเทวีทั้งหลาย สิ่งที่มองไม่เห็นทั้งหลาย บรรพบุรุษทั้งหลาย รวมถึงเจ้ากรรมนายเวร เจ้าเกณฑ์ชะตา สัมมาอาชีพ ปัจจัยสี่ จงมีส่วนได้อานิสงส์ผลบุญในครั้งนี้ และขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ไปให้ถึงกับเจ้ากรรมนายเวร ผู้ที่เกี่ยวข้องกับข้าพเจ้า เกี่ยวข้องกับครอบครัว สิงสาราสัตว์น้อยใหญ่ทั้งหลาย อสรพิษทั้งหลาย หมูหมากาไก่แมวนกทั้งหลาย ทั้งตัวผู้ตัวเมียทุกตัวทุกตนทุกนาม ทั้งเจ้ากรรมนายเวรที่มีตัวตน ไม่มีตัวตน ทั้งมีชื่อมีนามมีเสียง และไม่มีชื่อมีนามมีเสียงทั้งหลาย หากท่านอยู่แห่งหนใดทิศทางใดขออำนาจแห่งกระแสแห่งบุญนี้ จงพุ่งไปให้ท่านได้รับรู้ผ่านจิตของท่านและร่วมอนุโมทนาสาธุการสาธุบุญ และจงอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าครอบครัวข้าพเจ้าและสายบุญกัลยาณมิตรทุกคน ให้หลุดพ้นจากห้วงกรรมวิบากกรรมสัญญากรรม จงนำซึ่งมาอโหสิกรรม อโหสิกรรม อโหสิกรรม ตัดขาดเวรกรรมต่อกัน นับตั้งแต่ภพชาติมนุษย์นี้ ปัจจุบันนี้เวลานี้ด้วยเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ สายบุญสาธุเอานะคะ ดวงวิญญาณทุกแห่งทุกหนนะคะ ผู้ร่วงรับไปบรรพบุรุษนะคะ ดวงวิญญาณเปรตทั้งหลายนะคะ อสุรกายภูตผีวิญญาณนะคะ จงได้อานิสงส์ผลบุญในครั้งนี้ และไปหลุดพ้นจากห้วงกรรมวิบากกรรมนะคะ จงพบแสงสว่างทั้งทางโลกและทางธรรมไปสู่สุคติภพภูมิด้วยเทอญ สาธุ